สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ นานๆจะเจอ คู่ปรับ จากแดนแผ่นดินใหญ่เจอกับ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ Kobelco SK 200 รุ่น 10 SM นะน้อง เจอกับ develon by Doosan DX 220A-2 อ๋อ K3V เจอ K7V ครับ โอ้จอนมาเจอกันหน่อย จะพูดไปก็มีเยอะครับนะมีทั้ง Sany 200C แล้วก็ SM กับ develon Doosan จัดให้ดูน้องจัดให้ดู ตัดมุมที่ 4 ของแก้มลิงหรือว่าอ่างเก็บน้ำครับ เพราะว่า น้ำเริ่มมาจะทะลัก รถขุดก็ประชุมกันอยู่คนขับ เอายังไง4 สูบกับ6 สูบครับ develon by Doosan 6 สูบ เทอร์โบ Direct Injection Kobelco SM นั้น4 สูบเขามันเร็วครับ จะต้องเปิดพลอยตรงนี้ให้หมดครับ โอ้ รีวิวยากหน่อยพี่น้องเพราะว่าอันตรายมาก รถเยอะ อย่าเวียงมาด้านนี้แล้วลูกพี่155พลังมาครับ SM เจอกัน develon by Doosan DX 220A-2 175 ครับ 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection เป็นเครื่องดูซาน ปั๊ม K3V ปั๊มดูซานนะครับนะดูซานสร้างเอง โอ้ ฝั่งนี้ก็มีหนีก่อนน้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว มาอีกมุมหนึ่ง โอเค รถเยอะครับก็จะ หลบๆหน่อย ตัดคอยกันแล้วเนาะอ่ะ น้ำหนักก็21 ตันครับกับ22 ตัน ช่วงล่างพอกันครับ ถือว่ามวยถูกคู่เหมือนกัน สวิงด้านโน้นนะครับ โอ้ ผมจะไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เตือนเรา ขอตัวนั้นโดนรุมแล้วครับโดนรุมแล้ว โอ้ หนีก่อนครับหนีก่อนขอตัวก่อน เดี๋ยวดูข้างหน้านะ ข้างหน้านี่ก็ลุมว่าผมไม่มีทางออก หลบก่อนน้องหลบก่อน หลบก่อนครับ เอา มารุมมาตุ้มกันหน่อย ว้า โอ้ นานจะเจอที่ปรับมหาปลัย เปิดเลยครับ นี่อยู่ข้างล่างก็มีพี่น้อง มารุมมาตุมกันหน่อย ร่วมด้วยช่วยกันครับสามัคคีคือพลัง ให้ดูในภาพรวมครับ ลองนับนี่ มี3ค่ายครับ แต่ว่าน้ำเริ่มจะทะลักมาแล้วพี่น้อง ต้องเอาให้อยู่หมัด เก็บให้หมดตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดินสัก โอ้ น่าจะ1,000 คิวได้มั้งครับ 100รีวิวอาจจะ ไม่ทั่วถึงพี่น้องเพราะว่ารถเยอะ มารวมกันเดี๋ยวนับให้ดูก่อนน่าจะเป็นโหลนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้14 คันนะครับ มารุมมาตุมกันอยู่ สุดจัดอีหลี เสียงปั๊มไม่มีดังครับ ใจเข้าดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ X ครับ เออครับ เดี๋ยวขอขึ้นข้างบนกันครับ ไม่ไหว เพราะว่า รถเยอะครับตรงนี้ จัดจ้านมากครับ ก็มี SM มี 204 นะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ develon by doosan kobelco นะครับ มี3ค่าย ที่มาเจอกันวันนี้ ก็ยั่วเยี้ยกันไม่หมดแล้วครับ อ๋อ หนีกันน้องหนีก่อน อ๋ออุ้มไม้ไปด้วยครับ จะไปทางไหนเอ่ย สวัสดีครับ <laughs> นี่รุ่นบ่ อ๋อ เค จัดไปจัดไป โอ้ ระวังตกน้ำนะ อ๋อ หนุ่มตีครับหนุ่มตี แม่ล้างติ๊กเลย204นี่รอครับ อ๋อ SM โอ้ เรานี่สนุกแน่ไหมน้อง ดงรถขุดโคจรมาเจอกัน โอ้อะไรจะเกิดขึ้นครับเนี่ย หรือว่า โอ้ ท่านนับนี่ หลายล้านนะ SM ไม่รู้จะบรรยายยังไงมันเยอะน้องเยอะ 14-15 คันนะครับ เดี๋ยวจะรวบให้ดู ก็จะต้อง คอยให้หมดครับมุมที่4นี่ ก่อนที่น้ำจะทะลักลงมานะครับ สีสูบคอมมันเร็ว เจอกัน direct 6สูบ direct injection ครับ ฝากกดติดตามแล้วก็สวัสดีครับ